ช่องเด็กสายควันบีวายชัยโอมนะครับ นี้จะพามา รีวิวของเล่น นะครับไซส์รถบิ๊กเบิ้มนะครับอ้าวแกะเลยครับ โอ้ นี่อันนี้คันใหญ่มากเลยครับ นี่ ใหญ่มากครับเหมือนรถบังคับมากเลยครับคันนี้ นี่เหมือนมากเลยครับ
ไม่แนะนำหรอคะ
ราคาอยู่ประมาณ สี่ร้อยนะครับนี่ท่อนะครับนี่ นี่ถังลงถังลมนะครับที่เก็บของนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถังน้ำมันนะครับฝั่งคนขับนะครับ นี่หม้อกรองนะครับ โอ้ขนดินได้เยอะมากเลยค่ะเนี่ยเอาเล่นให้ดูหน่อยครับขนเลยครับ ไปแล้วออกแล้วครับ
แล้วแล้วแล้วจะเรียกของยังไงไม่มีแมคโคร ต้องเอาแมคโครอีกนะ
ครับเดี๋ยวครับนี่ อันนี้ ดำได้สูงมากนะครับนี่ฝาท้ายนะครับเปิดได้ด้วย เท่มากเลยครับทุกคน สวยๆครับงานเขา ลีดีครับ ดี ดีครับอันนี้ นี่ครับอันนี้เอาเป็นที่เทนะครับ ตักดินเลยครับตักดิน
อยู่ตรงนี้
เอ่อนะครับตักตักดินใส่แล้วครับ
ใส่ตรงนี้นะ
นี่ นี่ครับถอยหลังมานะครับหลบแดดครับนี่ ที่เททรายนะครับนี่ที่เททรายครับ นี่ขนได้เยอะมากๆนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าครับนี่ แต่นี่เป็นย้ำนะครับว่าสายมือแต่เหมือนรถบังคับของแท้นะครับนี่ ครับนี่ เหมือนมากเลยครับ เรามาลองบังคับเขาคิดว่ารถบังคับกันนะทุกคน นะครับ ซื้อตลาดทั่วไปนะครับงานวงการวัดนะครับ อ่า โอ้โห ขนใส่ได้เยอะมากเลยครับ ใส่กี่ตักครับเนี่ย
ห้าล้านตักครับผม
โอ้โห จะเวอร์กันไปนะครับ <laughs> นี่
จะสิบตักอยู่นะครับ
ก็อยู่ที่ทรายที่เดิมกันครับ
จะสิบตักอยู่นะครับ
ประมาณเผลอๆสิบตักอะทุกคนสิบเอ็ดตัก
เจ็ดตักแล้วน่ะ
อืมเยอะมากนะครับ
แปดตักแล้ว
นี่ครับทรายที่เดิมของของเราครับนี่ ที่เดิมครับนี่นี่อันนี้ที่ที่เราจะเทขึ้นไปเทกันครับ
เก้าตักแล้ว สิบตักแล้ว
โอ้เยอะมากเลยครับสิบตักแล้วครับโอ้โห
สิบเอ็ดตักแล้วครับ
เงียบเจ้าของรถ แหมโอ้โหโอ้
สองตักโอ้โหสิบสองตัก
เยอะมากแล้วยังไม่เต็มเลยครับ ยังไม่เต็มเลยครับ
เยอะมาก
ใส่ได้เยอะมากครับนี่ นี่ใส่ได้เยอะจริงๆครับทุกคน
สิบสองสิบสามตักครับสิบสี่ก็ได้นะ
โอ้โหโอ้ยไม่ สิบสี่ตักยังได้เลยครับ โอ
สิบห้าตักครับ
้ ใส่ได้เยอะนะ มาไปเทครับ เทข้างบนเลยครับ
โอ้โหสิบหกตักี
ป ดไปเลย
เห็นไหม
ข้างบนครับ นี่อันนี้ที่เทครับที่ลองเท ไปครับขึ้นมาครับ
โอ้โหไม่ไหวเลย ไม่ไหวหนักเกิน ถืออะไร
ขนหนักครับขนหนัก
อ๋อคือ นั่นนั่นนะ
โอ้ยมิดหน้าครับมิดหน้าโอ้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 เอียงเอียงหน่อยครับ กราบขออภัยที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดและเอียงนะครับโอ้มิดแล้วครับติดครับติดติดครับ โอ้โห ติดแล้วติดโอ้ โอ้ฟรีฟรีโอ้ แบบนี้อันนี้ละสิบสองเพานะครับโอ้ล้อหลังไม่ล้อกลางไม่หมุนแล้วครับโอ้ โอ้ล้อกลางหมุนด้วยโอ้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 แม่ เท่เหลือเกินครับเอาอย่าเล่นเดี๋ยวล้อเล่นครับไปครับไปต่อครับโอ้ไม่ไหวครับโอ้ แม่ หนักจริงๆนะครับนี่คันนี้สุดจัดครับโอ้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  ไป พลังสี่ร้อยแรงนะครับคันนี้โอ้ โอ้ไปได้ไงเนี่ย อ่าครับเทนะครับขึ้นข้างบนเทเลยครับพอแล้วครับเทเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้ใส่ดินใส่ทรายได้อย่างเยอะอะคน โอ้โหโอ้ เดินหน้านะครับเดินหน้าหน่อย วู้ กองเบลเลอร์เลยครับนี่ เท่มากครับ อืม เอามาวิ่งงานกันเล่นครับ นี่ เอออยู่ตรงโรงรถกันเหมือนเดิมนะครับเนี่ย รถเยอะครับวันนี้ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับสวัสดีครับ